สวัสดีครับจากร้านทีโฟนฟิกเซอร์วิสกาญจนบุรีนะครับวันนี้เราเปลี่ยนจอ vivo Y01 นะครับ จอจางนะครับ อันดับแรกก็ถอดถาดซิมก่อน แล้วก็หาอะไรบางๆมาเซาะ ตรงช่องถาดซิมนะครับ ให้มันออกมาหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ค่อยใช้ เล็บหรือว่าใช้พลาสติก บางๆนะครับ สอดเข้าไปแบบนี้นะครับ จะแข็งนิดนึงนะครับ เราก็ล็อกอย่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีเล็บก็ใช้ปิกได้ปิกแบบปิกพลาสติกแบบนี้นะครับ กดนิดนึงนะครับ ออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไขน็อต ฝาครอบให้หมดนะครับ เราก็หาแหนบเนื้อบางๆนะครับซ้อฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ตัวฝาครอบออกนะครับ แล้วก็ถอดแบตเตอรี่ออก เครื่องนี้เคยเปลี่ยนจอมาแล้วเดี๋ยว เราต้องหาเพราะว่าตัวพลาสติกตัวนี้จะดึงไม่ค่อยออกนะครับ เราต้องหาอะไรมาแงะนิดนึงนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จับดึงได้เลยนะครับ เครื่องเคยเปลี่ยนจอมาแล้วก็จะแกะไม่ยากถ้าเกิดเครื่องยังไม่เคยเปลี่ยนจะแกะยากกว่านี้นะครับ หาอะไรบางๆนะครับ ซอสตัวจอนะครับ แต่อย่าใช้แรงมากนะครับ เราก็ น้ำยานะครับลอกกาวถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้ไดร์ได้นะครับ เป่าให้ร้อนๆแล้วค่อยๆแซะขึ้นมานะครับ อันนี้เครื่องเคยเปลี่ยนจอเราก็ออกง่ายนะถ้าเกิดไม่เคยเปลี่ยนจอเราจะออกยากกว่านี้นะครับ เราได้มานี้แล้วเราก็ หาพลาสติกบางๆงัดซอนนะครับ แล้วก็ค่อยง้างได้เลยนะ เครื่องโดนน้ำนะครับทำให้จอจางนะครับ เราก็มาเก็บกาว รอบๆให้หมดนะครับ เก็บกาวสำคัญนะครับต้องเก็บให้หมดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราลงจอใหม่ไปจอจะไม่ลงขอบนะครับทำให้จอมีปัญหาได้นะครับหรือว่าพอใช้สักพักหนึ่งแล้วจอก็จะหลุดออกมา ต้องเก็บให้ดีๆนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองจอกันนะครับ ครับอันนี้เราลองจอเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจอใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาติดกาวนะครับ กาวก็ไม่ต้องติดเยอะนะครับ ให้พอดีขอบนะครับอย่าให้เกินมานะ เอาด้านล่างลงก่อนนะครับ เราก็ไล่จอให้ลงขอบทั้ง4ด้านนะครับ พอลงขอบแบบนี้แล้วเราก็ หาผ้าสะอาดนะครับ แล้วก็ชุบน้ำยาเช็ดคราบกาวนะครับ ที่เกินมานะครับ เช็คดูให้ดีๆนะครับ ก่อนที่เราจะ ประกอบนะครับ งานจะได้ออกมาเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็ใส่แพรนะครับ เราใส่ด้านบนก่อนนะครับแล้วเราก็ไล่มานะครับ ไล่จากด้านล่างขึ้นไปนะครับ ได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่แบตเตอรี่นะครับ ใส่ฝาครอบบอร์ดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ฝาหลังนะครับ ใส่ข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็ใส่ตัวถาดซิม ลองเปิดเครื่องเทสนะครับ ขึ้น vivo แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะครับใครมีเทปพันจอก็ใช้เทปพันจอพันนะครับใครมีก็ใช้ยางนะครับมัดทิ้งไว้สัก 3-4 เส้นแล้วก็ทิ้งไว้สัก2 ชั่วโมงนะครับแล้วค่อยเอา ยางออกนะครับรอให้กาวแห้งจะใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสหน้าจอกันนะครับ เราสัมผัสได้ปกตินะครับ เร่งแสงเบาแสงได้นะครับเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนจอ vivo Y01 นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ